ก็ได้ได้เรียกว่าเราได้เรียนรู้จาก The Best อะได้ได้มีส่วนหนึ่งในนี้ก็คือเราเห็นวิธีการที่เขาทำงาน ถือว่าเออเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต คือช่วงแรกเราก็แบบเกร็งเนาะแต่ว่าพอได้เจอพี่ๆเขาจริงๆ ก็พี่เขาน่ารักเขาเป็นกันเอง แล้วก็ให้ positive energy ทุกครั้งที่เข้าไปอะไรเงี้ย
พี่ลิเดียค่ะขออนุญาตถาม ตอนคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเห็นว่ามีเสด็จมามีเสด็จด้วยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โหก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วก็คือจากการที่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งอยู่แล้ว มีทั้งพี่ปุ๊พี่ใหม่พี่ตีนาก็คือ iconic ทุกๆคน เราเองมาจากไหนไม่รู้ทำไมถึงได้ขึ้นได้คอนเสิร์ตนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำงานนี้ให้ดีที่สุดต้อง perform มาให้ดีที่สุดซ้อมให้เยอะที่สุดอยากให้ออกมาดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งคนมาดูสามรอบก็คือเต็มฮอลล์ก็รู้สึกเออเป็นเกียรติมากๆแล้วแล้วก็พยายามทำให้ให้แบบดีที่สุดละค่ะ
เห็นว่าได้เฝ้ารับเสด็จไหมคะ
อ่าช่วงตอนตอนท้ายค่ะของวันที่วันวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ก็ได้ไป
ครั้งครั้งนี้เรียกว่าตื่นเต้นแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ต
ตื่นเต้นสุดๆก็ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆสำหรับงานนี้แล้วก็ก็ก็กดดันด้วยแหละ เพราะเราอยากให้งานมันออกมาดีมากๆ แล้วก็เราก็ได้เอาเพลงของของพี่เบิร์ดมาแบบ rearrange ใหม่ แล้วก็ทำทำโชว์ใหม่อะไรเงี้ยก็ก็กลัวเขาจะผิดหวังอะแหละ เราก็เลยแบบต้องทำให้เต็มที่ให้พี่เบิร์ดไม่ผิดหวัง
เออ
<laughs> ค่ะ
งานนี้เห็นว่าพี่พี่พี่ปุ๊เต้นกระจายเลย
อันนั้นเป็นโชว์ที่เดียชอบที่สุดเลย เพราะว่าเซอร์ไพรส์แล้วตอนแรกพอได้รับโจทย์เพลงนี้มาเราก็แบบเออมันจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไปแล้วพอเริ่มซ้อมกับพี่ปุ๊ก็คือคนจะต้องว้าวพี่ปุ๊แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าพี่ปุ๊ก็บอกว่าฉันจะใส่กระโปรงขึ้นมานะเดียอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวจะเต้นท่า ท่าท่าคอรัสไอ้ท่าฮุกอะให้แบบพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานที่สนุกแล้วก็ออกมาดีค่ะ
ค่ะ มีเล่าแบบเบื้องหลังเวทีไหมคะพอพี่ปูเต้นเสร็จแล้วแกเป็นยังไงต่อ <laughs> เบื้องหลัง
แกแกน่ารักแล้วก็ คือเดียไม่เชื่อว่าแกเจ็ดสิบ
เจ็บจะใช่เห็นแกบอก
อะไรคือเจ็ดสิบคือดูดูพี่ปูแล้วคือไม่มีทางถึงแกแบบถ้าบอกว่าห้าสิบกว่าๆเดี๋ยวก็เชื่อ
ค่ะ
เพราะว่าแข็งแรงมากแล้วก็เป็นคนที่ดูดีผิวดีคือไม่ถึงเจ็ดสิบ
เออ
เอาจริงๆไม่ใช่แค่พี่ปูคนเดียวพี่เบิร์ดพี่ใหม่พี่ตินาคือแต่ละคนดูแลตัวเองดีมากฟิตมาก
อืม
ก็ได้ได้เรียกว่าเราได้เรียนรู้จาก The Best อะได้ได้มีส่วนหนึ่งในนี้ก็คือเราเห็นวิธีการที่เขาทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น production วินัยในการทำงานเนี่ยก็ถือว่าเออเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
แล้ว moment แบบตอนที่เราซ้อมกับพี่เบิร์ดแบบตอนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตตั้งแต่หรือตั้งแต่ต้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับตัวพี่ลิเดียเอง
คือช่วงแรกเราก็แบบเกร็งเนาะแต่ว่าพอได้เจอพี่ๆเขาจริงๆก็พี่เขาน่ารักแล้วก็เข้าไปทุกครั้งก็รู้สึกว่าเขาเป็นกันเองแล้วก็ให้ positive energy ทุกครั้งที่เข้าไปอะไรเงี้ยคือรู้สึก รู้สึกเออเขาให้ความรักเราแล้วก็ความเอ็นดูเราอะไรเงี้ยแล้วก็คอยให้คำสอนคำแนะนำดีๆอะไรเงี้ยก็แฮปปี้ทุกครั้งที่เข้าไปเลยค่ะ
เออปีใหม่นี้แผนเที่ยวพาครอบครัวกระเตงกันไปไหนไหมคะเออ
<laughs> ก็อาจจะเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะแบบเบรกสักช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาคือทำงานเยอะมากทำงานหนักมากอะไรก็อาจจะพักสักประมาณแบบสิบวันอะไรเงี้ยแล้วก็พาลูกๆไปเที่ยวตอนช่วงปิดเทอมแล้วก็กลับมาลุยช่วงงานเคาน์ดาวน์ใหม่ค่ะอืม
อ๋อก็คือไปเที่ยวก่อนปีใหม่
ใช่ก่อนปีใหม่เพราะเดี๋ยวพี่แมทก็ก็มีงานช่วงปีใหม่เดี๋ยวก็มีงานช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะก็มาลุยอีกทีนึง
พี่แมทจะไปกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างประเทศไหมคะ
ก็อาจจะอาจจะมีไปออสเตรเลียเดี๋ยวดูอีกทีนึงอะค่ะว่า plan ทันไหม <laughs> ค่ะ